เรามาปลูกผักสวนครัวไว้กินเองกันครับผมนะวันนี้นำเสนอ มะกรูดครับปลูกมะกรูดในเข่งครับผมนะนี่ข้างบ้านครับมีพื้นที่เล็กน้อยเราก็สามารถปลูกต้นไม้ได้ครับนะผักสวนครัวไว้กินเองครับมะกรูดครับนี่ฮะช่อกำลังสวยเราไว้กินใบครับพี่น้องครับนะฮะสายใบไม่ควรพลาดครับนี่ฮะมะกรูดครับผมนะปลูกแค่ต้นเดียวก็พอไว้กินเองแบบนี้ครับมะกรูดวันนี้เรามาปลูกในเข่งเบอร์หกครับผมไม่ต้องให้เขาสูงไม่ต้องให้เขาใหญ่นะครับโดยเราจำกัดปริมาณครับโดยที่เรานั้นครับใช้เข่งเบอร์หกครับแล้วสูตรการใช้ครับใช้ดินเป็นเรื่องสำคัญครับตอนนี้ฮะนะให้เราใช้ดินปลูกแบบนี้ครับผมผสมกับมะพร้าวครับดินปลูกนั้นใส่ไปเลยครับสองถุงต่อมะพร้าวหนึ่งส่วนนะอ๋อดินสองส่วนมะพร้าวหนึ่งส่วนครับทำไมนายหัวใส่ดินเยอะจังเพราะว่าครับมะกรูดเนี่ยมันสามารถโตได้ใหญ่ได้ครับแล้วก็เป็นพืชที่แข็งแรงครับผมนะไม่จำเป็นต้องระบายน้ำดีหรือไม่ดีครับเราไม่ต้องรดน้ำเยอะนะครับสำหรับมะกรูดนั้นอาทิตย์ละครั้งก็เพียงพอแล้วเพราะว่าเราใช้ดินปลูกครับนี่รากออกดีแบบนี้ครับผมนะให้เราปลูกลงไปครับใส่เข่งวางตรงกลางเข่งครับแต่อย่าลืมนะครับ มะกรูดเนี่ยเป็นกิ่งตอนหรือทาบกิ่งครับผมนะเราก็ต้องเอาเชือกนะครับที่เขามัดตอนไว้หรือทาบกิ่งไว้ออกด้วยนะครับผมมิฉะนั้นครับคอขาดนะ <laughs> มิฉะนั้นครับลำต้นนะใหญ่แต่ว่าตรงที่พลาสติกคลุมไว้นะที่พันไว้เนี่ยมันจะไม่โตครับทำให้ไม้ของเราเสียหายได้ครับตุยได้เลยทีเดียวครับผมให้เรากรีดออกให้หมดครับเหมือนต้นนี้ครับผมนะเป็นการทาบกิ่งนะครับโดยที่เอาต้นอื่นเนี่ยมาทาบกับกิ่งที่เราต้องการนะครับผมนะอ้าวนี่แกะออกให้หมดครับนะอย่าไว้เลยทีเดียวครับเพื่อให้ไม้ของเรานั้นสวยของเรานั้นงามครับเห็นไหมฮะนี่เห็นไหมเขาทำมาอย่างดีเลยครับผมนะอ้าวใครเอาก็เอาไปครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะได้ต้นเดียวก็คุ้มแล้วครับนี่ฮะนะใส่ลงไปตรงกลางแบบนี้แล้วก็ใส่ดินลงไปแหมนายหัวไม่ได้ถ่ายตอนที่ใส่ดินลงไปครับเราต้องอัดดินให้แน่นนะครับแล้วไม่ต้องใส่ดินเต็มเข่งครับพี่น้องครับเว้นไว้ประมาณหนึ่งฝ่ามือนะฮะนะหรือ ห้าห้าอะไรนะ ห้านิ้วครับผมจากปากกระถางครับแล้วรดน้ำให้ชุ่มครับเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับผมนะการปลูกในครั้งแรกครับนะเราต้องรดน้ำให้ชุ่มทำไมต้องรดน้ำให้ชุ่มครับเพื่อให้ดินนั้นประสานกันครับควบแน่นนะฮะนะแล้วก็เราก็วางไว้ครับแล้วอีก สองสาม วันครับค่อยมารดน้ำอีกทีหนึ่งดูหน้าดินแห้งไหมวันนี้ไปแล้ว